มาแดงอยู่ใส่เนาะ
สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา จากภาพบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ ที่วัดโคกขาม ที่น้องแอ้มจัดชุดใหญ่เต็มวงอีกครั้ง ถือว่าวันนั้นไม่ทำให้ FC แฟนคลับ ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ จากการดูในไลฟ์สดในหลายช่องทางและ FC ทางบ้าน ใจจดใจจอที่หน้าจอนะครับ เมื่อไรน้องแอ้มจะขึ้นเวทีสักที และงานนี้นะครับน้องแอ้มไม่ทำให้ผิดหวัง มาพร้อมกับชุดสีคราม แสนน่ารัก การโชว์คืนนั้นแสดงได้เต็มที่ไม่มีที่ติทีเดียวนะครับ ต้องขอขอบคุณแบ็กอัพเพชรพันล้านแบนด์ด้วยนะครับสุดยอดมาก สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพสู่สายตา FC แฟนคลับ ทั่วทั้งประเทศได้สุดยอดทีเดียว และจะมีนาทีที่ผมเห็นคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็น FC ท่านหนึ่ง มอบตุ๊กตาหมีสีชมพูให้กับน้องแอ้มนะครับ ด้านหน้าเวที ผมว่ามันคือมุมน่ารัก แสนประทับใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ และขอขอบคุณมาลัยน้ำใจ ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ที่ FC หลากหลายทุกจังหวัดมาเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้กับน้องแอ้มชลธิชา กันอย่างมากมายเหลือเกินนะครับ นาทีแบบนี้หาชมได้ยากมากเหลือเกินนะครับ
อยู่ที่ไหนได้นะคะแม่แดงของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณตุ๊กตาสวยๆนะคะ
ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ให้การตอบรับให้ความเอ็นดูน้องแอ้ม ตลอดเรื่อยมา ขอขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยนะครับ ที่คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจมาตลอด สวัสดีครับ